สวัสดีแฟนๆมิสเตอร์X ทุกท่านนะครับช่วงนี้นะครับมาอยู่ในช่วงกาบอลกับมิสเตอร์X นะครับซึ่งคู่เดียวโดดๆของผมประจำวันศุกร์ที่ 1 เมษายนนะครับก็ไปที่ศึกเซกุนด้าของสเปนนะครับไปที่คู่ของคิโรนานะครับพบมาราก้านะครับซึ่ง rate เปิดออกมาคู่นี้นะครับเปิดออกมาได้ 2 ราคาก็คือครึ่งควบลูกบวก10หรือลูกลบ5แล้วแต่ว่าใครจะชอบเล่นราคาไหนนะครับโดยคิโรนานะครับตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของตารางนะครับผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับชนะมา 4 นัดติดต่อกันอยู่บนพื้นที่เพย์ออฟและก็ยังมีลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัตินะครับเพราะตอนนี้ตามอันดับ 2 อย่างอัลเมเรียอยู่ 7 คะแนนด้วยกันนะครับโดยคิโรนาเองเนี่ยเกมล่าสุดก็คือเกมที่บุกไปชนะอัลเมเรียนะครับ1-0 ขณะที่มาราก้าเองอยู่อันดับ 18 ของตารางนะครับก็โอกาสที่จะรอดตกชั้นเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะอยู่เหนือโซนสีแดงถึง 8 คะแนนนะครับแต่ผลงานของมาราก้าช่วงนี้ค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับแพ้มา 2 นัดติดต่อกันโดยเฉพาะเกมล่าสุดนะครับของมาราก้าเล่นในถิ่นนะครับแพ้ให้กับอุยก้าไป0-2 และก็ช่วงหลังเนี่ยผลงานของมาราก้าโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยเสียประตูค่อนข้างเยอะขณะที่คิโรนานะครับเป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นแพ้ยากนัดนี้เล่นในถิ่นต้องการแต้มเป็นอย่างมากและก็เกมนี้ดูแล้วเนี่ยผมยังว่านะครับเม็ดหนึ่งน่าจะมีลุ้นเม็ดที่2เท่านั้นเองคู่นี้ผมให้ต่อไปที่คิโรนาครับสวัสดีครับ